ว่าตอนเด็กๆอ่ะพี่เห็นเป็นเนินดิน แต่พี่เห็นไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าพี่เห็นมหาสถูปขนาดใหญ่ในภาพตาพี่อ่ะเองเข้าใจไหมว่าคนอื่นเห็น คนอื่นที่มองจากข้างล่างอ่ะ เห็นเป็นเนินดิน แต่พี่มองเป็นมหาสถูปอ่ะตอนเด็กๆนะเว้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วมันติดตามมาตั้งแต่เด็ก ๆ ว่าที่เนี่ยจะต้อง ในอนาคตจะต้องถูกเนรมิตให้สวยงามเหมือนองค์มหาสถูปที่วัดโขลงสุวรรณคีรี แล้วก็ที่เขาข้างนอกเขาข้างในนะครับ ที่นี่คือมหาสถูปขนาดใหญ่ ที่ ไม่ได้ถูกบูรณะ เป็น รูปลักษณ์ของมหาสถูปอย่างที่ วัดที่บ้านคูบัวราชบุรี หรือว่าที่ เขาข้างนอกเขาข้างใน แต่ที่นี่จะมีลักษณะที่เป็นคล้ายๆ มหาสถูป ทวารวดี ที่น้อยคนนักจะรู้ เพราะว่าที่นี่ซ่อนอยู่ในมุมลับของวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่า ผมเคยขับรถผ่านมา ในอดีตเนี่ยจะปกคลุมไปด้วยเนินดิน จะไม่มีซากอิฐให้มองเห็นเลย เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเนินภูเขา ชาวบ้านเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าที่เนี่ยคือเนินภูเขา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนินภูเขานะครับ คือ มหาสถูปขนาดใหญ่ องค์มหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สูงมากๆ สูงจริง ๆ และปัจจุบันเนี่ยมีคนไปสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้ข้างบนด้วย ผมขอดูหน่อยนะครับว่า ในอดีตนะครับ ผมเคยมาร่วมงานถวายเพลิงพระศพของอดีตท่านเจ้าอาวาสที่นี่ แล้วผมก็เดินหลงมาที่นี่ แล้วผมก็ยืนอยู่ที่นี่ตั้งนานว่า ยืนอยู่ที่นี่ตั้งนาน แล้วผมก็มองว่าที่เนี่ยอาจจะเป็นสถูปโบราณ แต่ว่า คนอะยังไม่มาขุดค้นกัน แต่ปัจจุบันนี้เริ่มถูกขุดค้นแล้วนะครับ แต่เมื่อก่อนมันคือเนินดินเนินหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าที่นี่คือโบราณสถานขนาดใหญ่มากๆอีก องค์หนึ่งนะครับ เป็นขนาดที่ใหญ่จริง ๆ ใหญ่กว่าเจดีย์พระประโทนอีก ถ้าสมบูรณ์เนี่ยจะใหญ่แค่ไหนนะ นี่คือ
อันนี้เขาเตรียมไว้บูรณะหรือเปล่า
เขาเตรียมไว้บูรณะน้อง อันนี้คือทางการเข้ามาแล้วนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นของเก่า
ใช่ เองเห็น ที่เราไปเจอสถูปโบราณที่หลังปั๊มน้ำมันไหม
ปั๊มอ่ะฮะ
อันนั้นไม่ได้ถูกบูรณะ แต่อันนี้เขาเตรียมการไว้แล้ว แต่ว่าเพิ่งมาเตรียมการเลยนะ
อันนี้ก็เป็นศิลาแรง
เป็นของเก่า ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ฐาน เนี่ย มีไหเก่าไหอะไร อ๋ออันนี้บางคนเข้ามาอันนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะไปชม ข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยเขาสร้างเป็น เสนาสนะข้างบนว่ามีวิหารขนาดเล็กแล้วมีองค์เจดีย์ ชาวนครปฐมมีใครเคยเห็นบ้างไหมครับ ว่ามีสถูปโบราณขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่ที่วัดพระงามแห่งนี้นะครับ ผมขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับว่าที่นี่ ก่อนรู้ไหม เรามาก่อนการเลย เองเห็นเจดีย์ที่วัดโขลงสุวรรณคีรีไหมที่เราไปเมื่อกี้ ที่เมือง ราชบุรีอ่ะ
อือฮึ
เขาทำสวยๆอ่ะ อนาคตก็จะสวยแบบนั้น แต่เขายังบูรณะไม่เสร็จ
อืมจดจำภาพนี้ไว้
ใช่ เมื่อ 15 ปีก่อนนะครับพี่น้องที่นี่ยังเต็มไปด้วยเนินดิน แล้วไม่มีใครรู้ว่าที่นี่คือโบราณสถานนะครับ เมื่อสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราอ่ะที่นี่เหมือนเนินภูเขา แล้วเขาไม่ได้สังเกตว่าเนินภูเขาอ่ะเป็นเจดีย์โบราณเขาก็เลยไปสร้างวิหารไว้ข้างบนไงเข้าใจไหมก่อน เรากำลังขึ้นมาสู่องค์ยอดพระมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ อาจจะใหญ่ที่สุดในนครปฐมเลยก็ได้นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ถ้านับจากฐานมาถึงยอดจะสูงแค่ไหนอะ ที่นี่คือวัดพระงามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม อ่ะน้องลองส่องไปดูนู่น นี่จะเห็นองค์พระปฐมเจดีย์เห็นไหม ระยะนี้จะประมาณกี่เมตรอะ
ความสูงเหรอ
ไม่ใช่ฮะจากจุดเนี้ยจนถึงพระปฐมเจดีย์อ่ะ
500 เมตรได้
500 เมตรเหรอ
ประมาณนั้น
ไกลกว่านั้นเปล่า
ก็ประมาณนั้นไง ไม่น่าเกิน
โอเคเนี่ย
ว่า
ผมคิดว่าเป็นองค์มหาสถูปขนาดใหญ่อยู่คู่กับองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะองค์เนี้ย เราจะเจอพระวิหารขนาดเล็กนะครับ ถูกล็อกไว้
เขาน่าจะปิด
ดูข้างบนเนี่ยก่อน เขามาสร้างเจดีย์ไว้ ข้างบนนี้ เราจะเจอเจดีย์ เราจะเจอที่ โอ้ตรงนี้มีพระพุทธรูปโบราณด้วยอ่ะ ทรงเครื่องแบบขอมอ่ะ โอ้โหเนี่ยดูดิ ดูข้างในเห็นไหม มีคนเอาพระพุทธรูปโบราณมาไว้ข้างในนะครับประดิษฐานไว้ข้างใน มานี่เร็วมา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  นู่นนู่นไปแล้วนู่น นู่นแมวป่า ไปนู่นแล้ว โอ้โหถ้าบูรณะเสร็จจะมีขนาดใหญ่ขนาดไหน เอ๊ะถ้าเขาบูรณะเสร็จอะเองว่าเขาจะต้องเอานี้ออกไหมไม่เนาะ เพราะว่ามันเป็นของเก่าไปแล้วอะเป็นของโบราณไปแล้วอะ เขาจะบูรณะแค่ฐานนะเนาะ ถ้าเป็น ที่เขาข้างนอกเขาข้างในนะครับเป็นสถูปขนาดใหญ่ก็จริงแต่เราจะไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้แต่ที่เนี้ย เขาเข้าใจว่าเป็นเนินดินเองมองภาพออกไหมว่าคนโบราณนะเข้าใจว่าเป็นเนินดินเฉยๆอ่ะเขาคล้ายๆกับภูเขาทองที่กรุงเทพอ่ะเขาก็มาสร้างเสนาสนะอะไรต่างๆอยู่ข้างบนยอดเขาแต่ปรากฏว่ามีครั้งหนึ่งในวัยเด็กเลยนะ พี่ต๋อยอ่ะ เคยมายืนอยู่จุดนี้ แล้ว มองจากข้างล่างไปข้างบนพี่เห็นพระอยู่ข้างบนแล้วพระก็สงสัยว่าพี่มองอะไรแต่ในใจพี่คิดว่าเฮ้ยนี่มันของเก่านี่มันของโบราณนี่หว่าแล้วพี่เชื่อว่า พี่คิดในใจว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่จะต้องมาประกาศให้รู้ว่าที่นี่คือมหาสถูปขนาดใหญ่แต่ว่าด้วยการที่พี่เป็นเด็กน้อยพี่ก็ลืมเลือนไปแล้วว่า พี่เคยคิดในใจว่าวันหนึ่งพี่จะมาประกาศที่นี่คือว่าองค์มหาสถูปขนาดใหญ่แต่ปัจจุบันนี้ คือคนอ่ะเขารู้กันหมดแล้วเนาะแล้วก็ทางการก็กำลังจะมาบูรณะนะครับผม เองเข้าใจความรู้สึกพี่ไหมว่ามันคาใจตอนเด็กๆว่าเมื่อก่อนมันเป็นเนินดินแล้วพี่สงสัยว่าที่นี่อาจจะเป็นมหาสถูปขนาดใหญ่แต่ตอนนั้นพี่เป็นเด็กพี่ไม่มีปัญญาที่จะสื่อสารอะไรหรอกเข้าใจไหมแล้วพี่ก็ตอนนั้นก็ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยตังก็ไม่มี พี่ก็ได้คิดในใจว่าสักวันหนึ่งอะถ้าพี่โตมาพี่แก่มาแล้วพี่มีกำลังพอพี่จะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนเด็กๆอะพี่เห็นเป็นเนินดิน แต่พี่เห็นไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าพี่เห็นมหาสถูปขนาดใหญ่ในภาพตาพี่อะเองเข้าใจไหมว่าคนอื่นเห็นคนอื่นที่มองจากข้างล่างอะเห็นเป็นเนินดินแต่พี่มองเป็นมหาสถูปอะตอนเด็กๆนะเว้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วมันติดตามมาตั้งแต่เด็กๆว่าที่เนี่ยจะต้อง ในอนาคตจะต้องถูกเนรมิตให้สวยงามเหมือนองค์มหาสถูปที่วัดโขลงสุวรรณคีรีแล้วก็ที่เขาข้างนอกเขาข้างในนะครับที่นี่ ในอนาคตก็จะถูกบูรณะให้สวยงามอย่างนั้นเลย ดูความสูงเลย เราอยู่บนยอดสถูปเลยนะน้อง เนี่ยไม่ใช่เนินดินนะเอ็งเห็นซากอิฐเก่าๆนี่ไหม เนี่ยของเก่าทั้งนั้นเลยนะ ที่เนี่ยใหญ่แต่ซ่อนอยู่ซ่อนจากการมองเห็นมา หลายสิบปีแล้วนะครับ ซ่อนจากความรับรู้ความรู้จักกับคนภายนอกอ่ะ มหาสถูปที่นี่ถูกซ่อนจากโลกภายนอกมาหลายสิบปี ร่วม30 ปีได้ จนต้นไม้เกิดเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นมาหมดแล้ว ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยก่อน
ผมนึกว่ารูปปั้น
ไหน
ไก่แจ้
ไก่เหรอ
ไก่แจ้
กุ๊ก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 
เออผมถ่ายผมนึกว่ารูปปั้น
กุ๊กกุ๊ก โอเคครับผม ที่นี่คือบรรยากาศขององค์มหาสถูปที่ยังไม่ถูกเปิดเผย โลกนี้ยังไม่รับรู้นะครับ ในอนาคตยูเนสโกจะต้องเข้ามาแล้วนะครับ บรรจุไว้เป็นมรดกโลกนะครับผมที่นี่อีกหนึ่งมหาสถูปกลางเมืองนครปฐมมีความสูงนี่ ดูดิ สามารถมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ได้อยู่ไกลๆนะครับ ระยะนี้ผมเดาว่า 500 เมตร 800 เมตรได้เนาะห่างๆกัน อาจจะเป็นมหาสถูปคู่เลย ซ้ายองค์ปฐมเจดีย์ที่นี่องค์มหาสถูปวัดท่างาม นี่ ดูความรุ่งเรืองของคนสมัยโบราณนะครับ 1,500 ปีก่อนนะครับผมป่ะ